ทุกคนครับสวัสดีครับ ก็อยู่ในสวนเหมือนเดิมนะฮะทุกคนครับผมมีสมาชิกใหม่นะครับเขาเพิ่งมาส่งวันนี้นะครับ3ต้น นะครับ เขาเพิ่งมาส่งวันนี้3ต้นให้เดาว่าต้นอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมเฉลยเลยแล้วกันนะฮะ คือต้นนี้นะครับเขาจะเรียกว่าฝรั่งพุทรานะครับ ฝรั่งพุทราเนี่ยหลายๆคนคงจะงงอะครับว่าตกลง มึงจะเป็นฝรั่งหรือว่ามึงจะเป็นพุทรานะฮะ ตกลงจะเป็นฝรั่งหรือว่าจะเป็นพุทรานะฮะเพราะว่าเขาชื่อฝรั่งพุทรานะครับ ก็คือลักษณะของลูกเขาอะจะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ แต่พอโตแล้วนะครับพอโตแล้วอะเหมือนประมาณแบบ ลูกเขาอะจะเท่าๆกับ ลูกเขาอาจจะเท่าๆกับ พุทราน้ำนมเลยครับ ประมาณนั้นนะฮะนี่คือดูลักษณะใบของเขาทุกคน นี่คือดูลักษณะใบของเขาใบหยิกๆงอๆแบบนี้นะฮะ ใบหยิกๆงอๆแบบนี้นะครับ เป็นฝรั่งพุทรานะครับ ดูลำต้นของเขานะครับ ลำต้นเขาเหมือนลำต้นฝรั่งเลยอะครับ เนี่ยเป็นลำต้นฝรั่งเลย แต่ไม่มีหนามนะครับเพราะว่าพุทราบางสายพันธุ์จะมีหนามนะครับแต่นี่ไม่มีหนามนะฮะ แล้วดูลูกที่เขางอกออกมานะครับเนี่ยลูกเล็กๆเนี่ย ลูกที่เขางอกออกมาก็เป็นเหมือนฝรั่งเลยนะครับเป็นฝรั่งเลยนะ แต่พอโตมา มันคงจะเปลี่ยนเป็นพุทรามั้งผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมจะเจาะลึกรายละเอียดให้ฟังทีหลังนะครับนี่ต้นที่1นะครับ นี่คือต้นที่2ที่ได้มานะครับวันนี้ที่เขามาส่ง ต้นนี้จะฟอร์มสวยหน่อยนะฮะเป็นแบบยืนต้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับเขาพร้อมที่จะงอกเลยนะฮะเนี่ย นะครับฝรั่งพุทราทุกคน ใบของเขาดูนะฮะ ใบของเขาเนี่ย เดี๋ยวผมจะเจาะลึกในรายละเอียดให้ฟังอีกทีนะครับว่า ยังไงเอ่ยทำไมเขาถึงเรียกฝรั่งพุทรานะครับ เนี่ย โอ้ยกิ่งหัก เสียดายทำไมกิ่งมันหักอะนะครับเขาเพิ่งมาส่งนะครับ สงสัยเกิดจากการขนส่งนะฮะ มีกิ่งหักด้วยหักเป็นใหม่ๆเลยเนี่ย ฝรั่งพุทรานะครับเหมือนฝรั่งเลยนะครับลูกของเขาอะเป็นเหมือนฝรั่งเลย ตอนแรกๆดูไกลๆอ่ะผมคิดว่าเป็นเหมือนใบมะขามมะขามอะไรอย่างเงี้ยออกแนว feel มะขามมะขามนะฮะแต่พอดูใกล้ๆนะครับเฮ้ยนี่มันลูกฝรั่งโดยชัดๆเลยเนี่ย นะครับพอดูใกล้ๆนะฮะ นี่มันลูกฝรั่งชัดๆเลยนะครับ เนี่ยพอดูใกล้ๆนะครับ แต่ใบอ่ะไม่ใช่เลยนะครับใบ ไม่ใช่เลยนะครับใบเป็น อะไรไม่รู้หยิกๆงอๆนะฮะ ไม่เคยเห็นสักทีนึง แล้วก็ดอกของเขานะครับก็คือเป็นดอกฝรั่งเลยนะครับ เนี่ยเป็นดอกฝรั่งเลยนะครับ แต่พอมันโตขึ้นมาเนี่ยมันจะแบบ ไอ้นี่พุทราเลยนะครับเท่ากับพุทราพันธุ์น้ำนมเลยนะฮะ เท่ากับพุทราน้ำนมเลยนะฮะพวกต้นพวกอะไรก็แบบ คล้ายต้นฝรั่งเลยนะครับเนี่ยดอก ลูกเลิกอะไรเขาก็เป็นเหมือนฝรั่งเลยนะครับเนี่ย นี่คือฝรั่งพุทรานะครับนี่คือต้นที่2นะฮะที่ได้มาวันนี้นะฮะอีกต้นหนึ่งอยู่ทางโน้น ต้นหนึ่งอยู่นี่นะฮะ แล้วต้นที่3นะครับ นี่เลย ถุงอะไรมาวางอยู่ตรงเนี้ย นะฮะ ต้นที่3ก็คือ ฝรั่งด่างทุกคน เหตุผลที่เรียกฝรั่งด่างอะ ทุกคนคงจะเดาได้อะ ก็คือมันด่างนั่นเองนะฮะ นะฮะ ก็คือมันด่างใบเขาจะสวยนะครับเป็นฝรั่งด่างนะฮะ ดูลักษณะลำต้นเนี่ย ลักษณะลำต้นอะไรก็เหมือนฝรั่งไปหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรผิดแผกจาก ต้นฝรั่งทั่วไปนะฮะ นี่คือฝรั่งด่างนะครับ แล้วลูกของเขาอ่ะทุกคนดู นี่ก็คือเป็นด่างๆแบบนี้เลย เป็นด่างๆแบบนี้เลยนะครับลูกเขา นะครับไม่กล้าจับแรงเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวโดนพี่สาวด่า นะครับ แต่อยากดูเหมือนกันอะว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง <laughs> ว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง นะครับ นี่คือฝรั่งด่างนะครับฝรั่งด่าง ดูตรงนี้เยอะเลยเนี่ย นะครับ ฝรั่งด่างนะครับ ฝรั่งด่าง ก็คือต้นเนี้ยก็คือฟอร์มค่อนข้างจะสวยนะครับ ก็มีราคาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็มีราคาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับฝรั่งด่างนะฮะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับ ก็คือ มีเจ้าของแล้วนะครับต้นนี้ มีเจ้าของแล้ว นะครับ นี่เลย ผมก็เพิ่งมาเคยเห็นนะ แต่มันกลายเป็นเรื่องแปลกของผมไง เพราะว่าผมไม่เคยแบบเล่นพวกต้นไม้อะไรสักทีหนึ่งเลยนะครับ เล่นพวกต้นไม้อะไรสักทีหนึ่ง แต่ทีนี้พอมาเห็นแล้วผมก็เลยรู้สึกว้าวนะฮะ ว่าฝรั่งด่างก็มีนะครับ จริงๆ แล้วอยากชิมนะครับ นี่ก็คือได้มาใหม่นะครับ ทั้ง 3 ต้นนะฮะ มีฝรั่งพุทราแล้วก็ฝรั่งด่างนะครับ ฝรั่งพุทรา 2 แล้วก็ฝรั่งด่างต้นหนึ่งนะครับ รวมเป็น 3 ต้นนะครับ ที่เข้ามาในวันนี้นะฮะ ครับผม วันนี้นะครับก็นำเสนอให้เห็นถึงสมาชิกใหม่ที่เข้ามานะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ เนี่ย อยากชิมเนี่ย อยากเห็น texture ข้างในมันจังเลย มันจะเป็นยังไง เมล็ดของมันจะเป็นยังไงทุกคนเนาะ โอเคแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ